ยังไม่ดังติดเลย
แต่เมื่อคืน โปรตุเกสชนะเวล
อยู่แล้ว
2-0 แม่ผมโห ทีมเดียวกันเราอะแม่
แล้วใช่แล้วตกเชียร์เวลเลยเนี่ยบอกแล้วศัตรู
ฮะ ใครเชียร์เวลพี่เอาผมให้เวลอะละกันเอาผมให้เวลอะละกันเอาผมให้เวลอะละกัน
มึงไง
โอ้พี่โก้ไงเชียร์เวล
ไม่
แม่ต้องไปทำโทษเขา
ทำโทษโดโทษทำไม ถ้าบีบใส่ปากทั่วไปนะครับไม่มันไม่เหมือนใครหรอก
พี่ลองทำเป็นตัวอย่างดิพี่
ไม่ กูรอดกูต้องรอด
พี่เดี๋ยว
เมื่อ วานกูโดนนักแล้ว
โดนนักแล้ว
ดู เราต้องนี้ไม่เหมือนใครครับ เป็นไง เสียฟันไหม
โอ้โหโม
ยังอีลุก
เอายังอีกเหรอ
มันมีสองอันไงมัน หันหน้ากล้องดูโอ้โห บีบ เป็นไง โอ้โหชื่นใจเชียว
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีครับ ตัวอย่างก็มีเห็นแล้ว
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นไม่ดีหรอก
สวัสดีครับผมเจหลานย้อยครับพบ กับรายการเกรียนนอกสนามฟุตบอลยูโร 2016 ระหว่าง ฝรั่งเศสพบเยอรมัน มาดูสถิติกันเลยว่ามีอะไรบ้างครับฝรั่งเศสนะครับผม ชนะโรมาเนีย 2-1 ครับชนะอัลเบเนีย 2-0 เสมอสวิส 0-0 รอบ 16 ทีมสุดท้ายชนะ ไอร์แลนด์ 2-1 แล้วก็รอบ 8 ทีมสุดท้ายชนะ ไอซ์แลนด์ 5-2 ครับ ส่วนเยอรมันครับผม เยอรมันฮะชนะยูเครน 2-0 เสมอ โปแลนด์ 0-0 ชนะ ไอร์แลนด์เหนือ 1-0 แล้วก็ชนะรอบ 16 ทีมสุดท้ายชนะสโลวาเกีย 3-0 ส่วนในรอบ 8 ทีมสุดท้ายฮะเสมออิตาลีในเวลา 1-1 ครับต้องดวลจุดโทษครับเป็นเยอรมันเอาชนะไปได้ 6-5
สวัสดีครับผมก็มาร์ทFreezeเหมือนเดิมเช่นเคยครับ
วันนี้ให้อะไรครับ
วันนี้ก็ เยอรมันแล้วกัน
ทำไมถึงให้เยอรมัน
ของดีของดี
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะแพ้หรือชนะ เพราะว่ายังไงเยอรมันก็ต้องชนะแน่ๆเพราะผมมีนี่
เพราะ อะไรอ่ะ
จาน
ฮะ
ไง
จานคืออะไรพี่
เป็นภาชนะ พามไม่ต้องสนใจครับยังไงก็เยอรมันชนะแน่นอนไม่ต้องกลัว
ชนะเท่าไหร่ครับ
2-0 เลยแน่นอน ไม่ให้เจ้าภาพมันเสียหน้าด้วยเพราะว่าชนะในคาประเทศเนี่ยโอ้โหตายแล้ว2-0เนี่ยแค่นี้ก็อายแล้ว
โอเค สวัสดีครับ ผมเจหลานย้อยครับเมื่อกี้พี่ให้อะไรนะ
เยอรมันอยู่แล้ว
ผม แน่นอนเจ้าภาพฝรั่งเศส ของดีเขามีอยู่แล้วครับผม
คือ
ฮะ เนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ชนะแบบใสๆ
แน่
แฮ่
พาม
อ่ะล้อเล่น
อ่า
วันนี้ทำไมถึงให้ฝรั่งเศสรู้ไหมพี่
อ่าเพราะอะไร
ฝรั่งเศสเนี่ยมีดีพี่กองหน้าเนี่ยอองตวนกิตมันโอลิวิเยชิลูโอ้โหรับรอง
คือ อ่า รู้จักสักตัว
อ๋อ หลัง
รู้จักอยู่สักอย่างเดียวของฝรั่งเศสอะ
ใคร
แกงพะแนง
ฮะ
แกงพะแนง
<laughs> ไม่ใช่นั่นปารีสแซงต์แชร์แมง
ชื่อมันจะออกว่าเออรูแฟงอะไรใช่ไหมเออ
อ๋อ เก่งมึง
ชอบเลยแกงพะแนง
โอเค โอเค ทิ้งท้ายครับวันนี้ก็ การพนันฝากถึงเรื่องการพนันเนาะ
อืมใช่
มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับมันทำให้เราเสียสุขภาพเพราะว่า เรามันต้องลุ้นอะ
ใช่สองสามร้อยพอครับ
มันทำ สอง
อืมเออ
มีน้อยเล่นน้อย
อืม อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นไม่ดีไม่ดี
ไม่ เล่นเท่าไหร่ดี
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอา <laughs> โอเคก็ล้อเล่นครับผมโอเคครับอย่าลืมฝาก
ไม่เอาดีกว่า
ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมครับฝากกดไลค์และ Subscribe ช่องนี้ด้วยนะฮะ
ครับชอบไม่ชอบก็ดูกันครับผ่านตาก็ได้
ช่องฟรี ช่องฟรีครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ